ทำมันเหลี่ยมยิงทัดคีป
สโลว์ไปแล้ว โดดแต่ไม่ได้เหรอ ตันพื้นได้ไหม สวย
Love Lost Smackdown.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็พิโร่ Tarot นะผม Tarot หรือ Tarot นั่นเองนะ
โจมตี
แอคเขาไม่ฟาร์มเขาอยู่พาราไซไงเขาเลยมายืนเลน
ศัตรูหายไป
แรกคิดว่าตัด creep แต่ถ้าตัดเราก็ได้เปรียบอยู่เราตีไกลคู่เลยพี่คิมก็วิเลอย่างเงี้ย วันนี้เราผมว่าอยากจะเล่นสายตีเร็วๆบ้างนะ ตีเร็วแล้วคีติดรัวๆอะไรเงี้ย สรุปคีไม่ติดเลยเหี้ยไม่มีโชค ต้องเล่นล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
อาจารย์เข้าหมา
เออต้องเล่นล่างจางเข้าหมาพี่คิมใช่ไหม
ใช่จานเข้าหมาคิดดีมาก
ผมไม่ชอบเลยจางเข้าหมาพี่อะ แอคไปไหนแล้ววะ
ศัตรูหายไป
ได้แล้ววะพี่
ได้ดิ
ได้ได้ มันมีแอปเปิลป่ะ ดูดิ อ่ะสโลเอาสุดไล่สุด นู่นนู่นนู่นแอคอยู่นู่นแอคอยู่นู่น
เขาเป็นอะไร
มันจะไปฟาร์มป่าเราแล้วนะแบบจะเข้าไปข้างในแล้ว ผมไม่ได้ตามไปนะ
อ่าฮะ
นี่นี่มานี่ละ
ศัตรูหายไป
ใครหายวะ
ศัตรูหายไป
I see you แต่ร่างนี้มันไม่ได้พูด I see you เนี่ยมันพูดอะไรวะ อะไรเว้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรสักอย่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ปล่อยหนีเลย
เอ้ยลืมบอกเพื่อนโทษแอคมันตาย
ศัตรูหายไป ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
แต่เอลเดอร์ยังไงเราก็ต้องมีอะทุกคน ของแบบมันต้องมี กำลังวิ่งพี่ เออคีติด คีติดก็หายไปเลย
ศัตรูหายไป
ออกของผิดเนี่ยจะออกสองอันอีก เอ่อจะทำสนับ ผมว่าแฮกมันต้องมานี่แล้วแหละพี่โอเคยังอยู่นู่นปะ
ศัตรูหายไป
กำลังมา
That's four. Boom goes the dynamite.
อ้าวตึงโดนคีป
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เหมือนจะต้องกลับบ้านไปวะ ใช่ไหมถ้าไม่กลับนี่เราตายแน่เลยวะ
ถึงบ้านแล้วเหรอ
เนี่ยแฮกมาแล้วเออคิดถึงบ้านกลับบ้านบ้าง
ระวัง
แฮกอยู่กลางอ่ะเดี๋ยวผมไปผมไปเล่นผมไปเล่นด้วย ดูดิดูดิ
ระวัง
It's a massacre.
วิ่งมันได้ไหมเพื่อนที่ลูน
Silent killer. Shadow Warrior. One blade, two kills.
เฮ้ยพี่คิมเราแอคไหม พี่วิ่งเส้นนั้นคนเดียวนะเหงาแล้วเส้นนั้นนะเออเอ้ยอะ
Serial killer.
ได้ปะนะโอเคกระสุนแม่งลอยตาม
A freaking machine.
เหมือนจะไม่รอด
ได้
Six, three, gets the double.
ผมโดนไอ้นี่อยู่อะตายปะวะ
มาบนบนกำลังไปว้า
You are legend.
ไม่ตายว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยเหี้ยใครวะมาวะ ผมกลับแล้วพี่ผมกลับไปเอาคลิปล่างแล้วสั่งยาแดงมาแล้ว
มามามา
วาร์ปไม่มีนะ กูพาราไซมาฆ่าเรา
Ultimate Warrior.
วิสเลเอาเรื่องยังวะ
คือซับโนหนึ่งของนนเน่นะ
เฮ้ย อะไรไม่มีคนบอกว่าอะไรนะใครจะนอกใจได้อะไรซับหลงตัวเอง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
<laughs> ซับอะไรพี่ครีมนนหนึ่งหลงตัวเองอะไรสักอย่าง
All right, let's get it on.
เอาเอา ไป
เฮ้ยปิดตำนานพาราไซแล้วอ่ะ
ไปด้วย ไปด้วย
เฮ้ย มันไล่ต่อเหรอ ด้านล่างให้อยู่ วอร์เดนไม่เอากลางไปวะ ใครมาเอ่ย
ศัตรูหายไป
ได้
<laughs> ไม่รอด
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
เฮ้ยสวยพี่คิม
พี่มาพี่มา
ล่าง
Absolute dominance.
โอ้โหช็อตนี้แบบ เอ็ม วี พี ต้องวิทเลแล้วอ่ะ
เออพี่มา
คือผมแบบ ตัดใจแล้วเมื่อกี้ว่ากูตายแล้วแหละนี่ค่าแอคด้วยโซโล่เลยอ่ะ
ศัตรูหายไป
ตันปืนเหรอ
แอ๊กมาข้างหลังแอ๊กมาข้างหลัง
แทงวางหลังเรียบร้อย ผมกำลังวิ่งไปพี่ยื้อไว้ยี่สิบวิ
อยู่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 โอ้ยโอ้ยเอาที่ขึ้นมาตายกูตายเถอะ
ยื้อตายตาย โอ้โดนสาดด้วย ดิ้นดิ้นเอาตาย นะ skill มันเยอะนะเคนบิงละ
The Legion takes down a Hellborn tower!
เป็นคนไม่ได้เล่นเลยเนี่ย Tarot ทันเดอร์คาวเนี่ยนี่จะมาลองเล่นสักหน่อย
พี่ชอบมากเลย Thunder Cloud Berserk
ไฮเปอร์เอลเดอร์เนี่ยเออ
มามากลางเดี๋ยว
ปกติผมชอบเล่นเอลเดอร์จอกอไง
บีบี
โบ
มาเล่นตีเร็วหน่อย หวัง damage จากขี้เอา
Regeneration.
พาราไซอยู่ไหนวะ คือตอนนี้โดนพาราไซชุดเดียวน่าจะหายเมื่อกี้มันโดนตันก่อนหรอก โคเด็กเลยไม่ออกมั้ง อ๋ออยู่นู่น วิ่งมาตรงกลางเพื่อนวิ่งมาที่ป้อม
โอ้โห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 โอ้ยแขนมันสั่นเหรอถามจริง
Freaking disintegrating! Gets the double!
จิซินิกิ
Time and time again!
มันบอกซื้อเพชรดิกี่
แรง
ใช่เพชรดิกีไหมอะไรเงี้ย พี่เอานี่ไปพี่เอานี่ไป ไปกินต้นไม้ซะ
ต้นไม้นี่มันอร่อยเป็นพิเศษปะ
ทำไมวะเป็นต้นไม้ที่ผมให้อย่างเงี้ยล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยกูว่าแล้ว อ้าว
แทนครับ
The Legion takes down a Hellborn tower!
เฮ้ยวิซเนอร์เท้าแดง สงสัยจะเล่น บิงหรือเปล่า
โอ้โหเพื่อน
It's a massive disintegrating!
ของใหญ่มาวะ เอออ่ะผมตายแล้วพี่ เกมโอเวอร์ ยังมีอยู่ไหมนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของคุณเนี่ย
มันวิ่งมา
Your building is taking damage.
ช้าๆนะเหมือน
Time again.
ไม่ได้เน้นสองอะวิ่งล่างมาช้า
เป้าหมายมันชัดเจนมากใครตีอยู่ไม่รู้แต่มันจะตีพี่
ๆเออมันจะฆ่าพี่ไง ตั้งแต่ข้างล่างแล้วไงเราไปทำเขาอะ
Illusion.
เอลเดอร์มาแล้ว ถ้าโดนพลาชุดเดียวตายอยู่ดีวะ มันต้อง บี เค บี ด้วยแต่ผมยังไม่อยากทำ แต่ผมจะทำ hyper ก่อนด้วยเนี่ย เขาไปเอาอาหารแป๊บหนึ่งวะพี่เขาสั่งของมาแน่เลยปะ เหมือนพี่ครีมปะแก๊ปมาเงี้ย
เออได้เล่นอยู่แก๊ปมาเฮ้ยหยุดแป๊บนึงแก๊ปมา
เออจำบ้านไม่ได้มาส่งทุกวันแต่จำบ้านไม่ได้
เออ
กำลังไป
Ultimate Warrior.
ผมกำลังมาพี่ครีมอยู่ไหนวะตัวจริงเนี่ย
รัวคลิปรัวคลิปรัวคลิป
It's a massacre!
ไม่ตาย
Legendary. Double tap.
มีออเดอร์นี่มันดีจริงๆนี่ก็โหดกับเขาเหลือเกินอืมตายโซโล่ด้วย
Onslaught. Hat trick.
ไม้กางเขน
Nemesis.
ปาไม้กางเขน เฮ้ยเหี้ยพาราไซ
The Legion takes down a Hellborn tower!
พาราไซอยู่เนี่ย
ระวัง
มันเอาไปเอาคีปพี่มันไปเอาคีปมันไปเอาคีป
ระวัง
นี่
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
สวย Prisoner Bing อ่าไฟโน่เล่าไม่ทัน
หาก่อนหาเห็ดก่อน
เข้าไปทำอะไรพี่นี่มันออกมาแล้ว
ระวัง
หาเห็ด
หาไม่เจอ
เธอ
The Legion takes down a Hellborn tower!
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
ป้อมล่างไหม จะได้ hyper แล้ววะไปเอาคลิปกลางมาหนึ่ง เนี่ยต้องตีคลิปนี้ทิ้งไว้ เดี๋ยวแต่คลิปเล็กๆไป ไปเลยไปเลยผมไปเอาคลิปแป๊บนึง จะว่าพาราไซค่าโอเคอยู่นู่นโอ้ double
Double damage.
Savage Sick.
กำลังมา
Nemesis.
อ้าว
Three kills already? That's four. Gets the double. Hat trick coming out. Time and time again.
ป้อมจะตีตาย
The Legion takes down a Hellborn tower.
เพิ่มเพิ่มพลาไซพลาไซโอ้โห จะทำนนพี่หรอ
อ่า <laughs> จะทำพี่เอ๊ะมันจะทำผมอ่ะพี่
จะทำนนพี่หรอ จะทำนนพี่หรอ
That's a genocide, folks.
แล้วเมื่อกี้มันไม่ได้ใช้อะไรใส่คนอื่นหรอทีมเราก็โคตรแข็งแกร่งเลยอะ
อย่า
The Legion takes down a Hellborn tower.
เฮ้ยแอกยังไม่บิง
A freaking machine.
โอ้โดนทั้ง พวง
Time and time again. It's a massacre. Six,
เอ้า
unstoppable. Gets the double.
แล้วก็ตายอยู่ดีวะ
Hat trick coming out. Time and time again. Time and time again.
ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง
Final round. Fight. A Hellborn barracks gets destroyed.
เอ้ยตายแล้วเฮีย
Champion of Newerth.
กิมมอไม่ออกเจาะเวทไปด้วยเลย
จ้ะเดี๋ยวออกจ้ะ
เจาะเวท ยิง คาฟ้าอย่างเงี้ย
แต่
หาวอลแป๊บหนึ่ง จะคอนแล้วอ่ะโอ้โหยังเห็นแอคศูนย์สิบสี่สภาพแอคกูร้องไห้แล้วนะ โดนแย่งฟาร์ม มายืนเลนก็โดนฆ่ามันสิ่งมิโนทอร์ไว้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมเราอยู่ในนี้
เออ
ไม่เอานะพิซเนอร์บิงมาดึงอะ อันนั้นอยู่บน วางไม่ได้เพื่อนเข้าบ้านไม่ได้นี่ก็โหดเกิน ปืนเดียวแอคกูไปเลย
ระวัง
มันไม่น่าจะเข้าหรอกมันอาจจะรอเข้าผม ว่าวอร์เดนโดนปะ เรายังไม่มี เค บี ผมไม่อยากโผล่เลยวะ ตัวเดียวเลยที่โดนก็คือพาราไซนี่แหละถ้าจะโดน นู่นนู่นวอชิปอยู่บน อืมยืนคู่กันด้วย
เอาปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว่าเลยว่า
มาแล้วเนี่ยเอาผมละ ผมตายแน่นอน
เอาตายนนตายอย่าอย่าทำนนอย่าทำ
ตีอยู่ตีอยู่เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย
ตายแทน
อ้าวแอคปวดตัวปวดใจ
ถึงทีต้องสะสาง
เฮ้ยดูดเลือดขึ้นมาเมื่อกี้
That's a genocide, folks!
อยู่ป่ะ โอเคทุกคนเกมนี้เกมไวไปนะประมาณนี้แล้วกันก็ Tarot ทีมเรามันเล่นกันดีฮีโร่เราแข็งแกร่งด้วยมีฮิวมีอะไรช่วยผมชิวๆเลยอ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe จะทำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ไงก็ขออภัยอ่ะ ประมาณนี้ผมไปละบายครับ